บนท้องถนน ใช้ถนนร่วมกันด้วยความปลอดภัย ห่วงใยสุขภาพอีพ่ออีแม่ ห่วงใยพี่น้อง มื้อนี้องค์การบริหารส่วนตำบลสามพร้าว โดยท่านสุพัฒน์ เล็กวิวัฒน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ทางโรงพยาบาล รพ.สต. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสามพร้าว ท่าน ผอ. อุไรนะครับ กับผู้นำท่านกำนันไพโรจน์ หาสอดส่องนะครับ ร่วมกันสามหน่วยงานสามองค์กรนะครับ จัดโครงการรณรงค์ความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ ให้พี่น้องเฮานะครับ ได้ตระหนักถึงความปลอดภัย ให้ตระหนักถึงการใช้รถใช้ถนนนะครับ ด้วยความปลอดภัยนะครับ ไปไสมาไสก็ให้พี่น้องเฮาปลอดภัยสุคนเด้อนะครับ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองลูกหลานผู้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ผู้ไปใกล้ไปไกล ไปใต้ไปเหนือ ก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุคนนะครับ มื้อนี้มาบอกอีพ่ออีแม่ มาบอกพี่น้องเฮานะครับ ว่า 7 วันอันตราย ให้คำนึงถึงความปลอดภัยกับตัวเอง
มีการรณรงค์เพื่อความปลอดภัย
ในช่วงเทศกาลต่างๆ นะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสามพร้าว โดยท่านสุพัฒน์ เล็กวิวัฒน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล จาก รพ.สต. โรงพยาบาล
ยูทูบ ยูทูบ
สุขภาพตำบลสามพร้าว โดยท่าน ผอ. อุไร และฝ่ายปกครอง โดยท่านกำนันไพโรจน์นะครับ ท่านก็เล็งเห็นความปลอดภัยของพี่ของน้อง เล็งเห็นนะครับ ความเป็นอยู่ที่ดี ปลอดภัยทุกด้านครับพี่น้องครับ จึงได้จัดโครงการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน 10 วันอันตรายครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวตำบลสามพร้าวเฮา ให้ซอยกันตระหนักถึงความปลอดภัยนะครับ ซึ่งตำบลเฮาเป็นตำบลที่ชนะที่หนึ่ง <laughs> ชนะที่หนึ่งด้านความ มือครับ มันเคย
นี่ก็คือฝรั่งเดินขบวน
<laughs> 10 วันอันตรายครับอีแม่นะครับ เมื่อภาคส่วนของหน่วยงานราชการบ่รับผิดชอบนะครับ องค์การฝ่ายปกครอง